ครับผมกราบสวัสดีตอนเช้าพี่น้องเอาอีกแล้วครับผมผมมาใส่เบ็ดปลากระทิง ใส่เบ็ดไปแปดหลังเหลืออยู่สามหลังพี่น้อง โอ้ยเดาหักมา ใส่ปลากระทิงมาตัวหนึ่ง ใส่ไปแต่หมู่บ้านยามแรงพี่น้อง ใส่ไปหัน เนี่ยมองนี่ เอาของเขาเอาของเขาออกไปเสียพี่น้องเอาโยนลงน้ำไปพุ่นน่ะผมไปตามเก็บได้หลังหนึ่งอีกสองหลัง อีกสี่หลังพวกหัวไปใส่ครับผมผมยัดไปในเลิกๆเหลืออยู่สองหลังแนมไ่เห็น ซุ้มขามัดได้ฟังพุ่นล่ะมาหาปลาฟังนี่ กลับคำๆนะผมเห็นอยู่เมื่อวานนี่ผมว่าบ่เหลือแท้ แม่นี่เลยเลยยามมายามเศร้า ไม่ได้ปลากระทิงแน่นี่ผมใส่ไปไอ้เบ็ดลาว ไปหลังนึง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมองพี่น้องใส่มองไว้เดี๋ยวพยายามมองกันแล้วหามได้ตื่มพี่น้องเนาะ งึดหลายพี่น้อง <laughs> มาแล้ว <laughs> สิว่าอยู่ครับผมอ่าเขาลงมาในน้ำแล้วเดี๋ยวมาไล่เบิ่งมองกัน มองหาเส้นครับผม ปลาถือ อุ้ย น้ำพุ่น นี่พี่น้องมีปลาถืออยู่ตัวหนึ่งครับผม ปลากระสงพี่น้องอุ้ย โอ้เรียบร้อยพี่น้อง แข็งเกเรเลย ไปจนครับโอ้ทอดเดี๋ยวผมสิไปเฮ็ด บังแว่นแหวนเป็ดเป็นแว่นเป็นแว่นพี่น้องทอดแซ่บเด้ ปลาหมูนี่ กระสงปลาอีจน บ่รู้ว่าทางบ้านพ่อแม่พี่น้องเอิ้นปลาอย่างเด้อบาเบลเอิ้นปลาอีจนครับผม ปลาจนหัวแหลม ภาษากลาง ปลากระสงแล้วก็แต่ละพื้นถิ่นมันก็จะเอิ้น ต่างๆกันไปครับผมเนาะพี่น้องเนาะ คล้ายๆกับปลาชะโดล่ะ แต่ว่าเนื้อก็ดีกว่าอยู่ เดี๋ยวไล่กันไปพี่น้อง โอ้ใส่เบ็ดไงไปพุ่นยังคือเก่าอยู่ โอ้พุ่นพี่น้องเห็นเบิ่ง เห็นแต่หลักเกเรนั่นนั่นนั่น นั่น มาท่านได้เบิ่งอยู่จะเป็นจังได แม่นหล่อนหรือบ่นั่นจังไดบ่นั่นเห็นแต่เบ็ดอยู่ เห็นขึ้นเมื่อวานนั้นปลาอย่างขึ้นบุ สิไปเบิ่งอยู่ เงียบแท้ตัวเดียว โอ้ปลาขาวอีกตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง อ่ะ ปลาขาว เดี๋ยวเขาจังปลด พาพ่อพี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ แล้วหาหมาน เอ้ยเบิดแล้วพี่น้อง ขาวไทย อู้ เบิดแล้วพี่น้อง โอเคครับผม บรรยากาศบริเวณโดยรอบครับ น้ำเศร้าๆพี่น้องเนาะ เครียดให้ที่ว่าเอาเบ็ดบ่าวเบลไปเด้เนาะเงือดไหล คนสองคนเลยที่ขามมาว่าขับขับวันจากหกโมงหรือทุ่มนี่แหละ ใส่ไว้ก็สิ ขามมาจากฟังหนึ่งฟังพี่สิขามไปฟังพี่กลับไปบ้านแต่สิเอาเบ็ดผมไปแล้วครับแล้วสั่งก็โยนลงน้ำมีหลังหนึ่งโยนลอยลงมานี่แสดงว่าโยนลงแท้ โอเคครับมันมาที่เก่าพี่น้อง